ท่อหลวมน้ำรั่ว สลักเกลียวของจักรยานหลวม WOW Wrench หนึ่งเดียวจัดการได้หมด ทุกขนาดจัดการได้หนึ่งเดียว อันนี้โอเค ฟันเลื่อยทำให้แข็งแรงโดยใช้ไฟถึง หกร้อย องศา ไม่ว่าสลักเกลียวใดก็ว้าว ไม่ว่าน็อตแบบไหนก็ว้าว WOW Wrench หนึ่งเดียวโอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมเอกรัฐวิทย์พิรัศนาโรจน์ครับ
เผากนรีชลัยค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ On Shop ของเรานั่นเองครับ
แน่นอนนะคะว่ามีแต่สินค้าดีๆเลิศๆมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนว่าแต่เอ๊ะพี่เอกพี่เอกเป็นอะไรคะโอเคไหมคะ
ฮะ ปวดไปหมดเลยเนี่ย
ทำไมอะไปเตะบอลมาเหรอ
โอ้ยเมื่อเช้าครับ คุณผู้ชมครับ
<laughs> ค่ะ
ที่คฤหาสน์พระราชวังของผม
ว้าวเกิดอะไรขึ้นเหรอคะท่านชาย
<laughs> นี่ครับท่อน้ำตันครับ
ค่ะ
พอมันตันเสร็จปั๊บทำยังไงอ่ะเราก็ต้องพยายามที่จะแบบไขเอาท่อน้ำนี่ออกมาเพื่อที่จะทำความสะอาด
อืม ใช่
ปรากฏว่าครับใช้เวลานานมากแล้วก็ต้องใช้แรงที่ค่อนข้างเยอะมากในการที่จะไขท่อเนี่ยท่อแบบนี้เลยนะโอ้โหบิด
โอ้โห
บิดแล้วบิดอีกบิดแล้วบิดอีก
เห็นภาพเลยอะ
เออแต่ว่าในที่สุดก็สำเร็จครับแต่ว่าจะทำได้เนี่ยต้องไปหาอุปกรณ์ที่มันมีขนาดใช่ไหมอพอดีกับท่อของเราพอซ่อมท่อเสร็จไม่เท่านั้นครับโอ้ย
ค่ะ พอดี อะไรอีกคะพี่เอก
อุปกรณ์ไฟฟ้าเจ๊งน็อตหลุด
นี่มันวันอะไรคะเนี่ย
แล้วพอน็อตหลุดแล้วเป็นยังไงมันก็ต้องไปหาประแจ
ใช่ค่ะก็ต้องค่อนข้างจะเล็กนิดนึง
นะครับในการที่จะแบบ เออทีนี้หายังไงก็หาไม่เจอครับ
ค่ะ
คือจำได้นะว่าแบบซื้อมานานมากอะ่ะ และเก็บไว้อยู่ในลิ้นชักตรงนี้แหละแต่พอไปเปิดอีกทีเอ้ามันหายไปไหนมันไม่มีอ่ะ
มันชอบจะเป็นแบบนี้เสมอค่ะพี่เอกค่ะคุณผู้ชมเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมเวลาเราซื้อประแจเนี่ยเราซื้อมาเป็นเซต
ใช่
full option ตั้งแต่เล็กสุดไปจนใหญ่สุดแต่พอเราจะใช้อันเล็กสุดอ้าวอันที่ใช้หายตลอดเลยอะ
อื ม จริงครับเนี่ยแหละครับปัญหาเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะฮะบางคนนะครับเจอปัญหาอย่างเช่นสลักเกลียวของรถจักรยานเนี่ยมันหลวมหรือว่ามันหลุดหรือแม้กระทั่งเป็นรถจักรยานยนต์ใช่ไหมครับหรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันจำเป็นที่เราต้องซ่อมด้วยตัวของเราเองเพราะอะไรรู้ไหมถ้าถ้าเป็นเผา
ค่ะ อืมอืม ค่ะ ค่ะ อ่ะ
ถ้าจะเรียกช่างกล้าไหมอ่ะ
พองไม่กล้าเรียกสิคะเพราะว่าหญิงก็อยู่วังคนเดียวด้วยเกรงว่าถ้าหากช่างมาจะทำไม่ดีไม่ร้ายหญิงจะเกิดอะไรขึ้น
เออถูกไหม เออ <laughs> ใช่ป่ะครับที่สำคัญคือรอนาน
ใช่ ใช่ค่ะ
รอนานกว่าช่างจะมาถึงหรือเอ๊ะจะให้ทำเองอ่ะ
ทำเองก็ทำไม่ได้เนี่ยเขาก็มีปัญหาเหมือนกันนะคุณพ่อเพิ่งบ่นคือที่บ้านเนี่ยก๊อกน้ำวาล์วหลวมค่ะพยายามจะไขเองแต่ไขไม่ได้คุณพ่อบอกว่าแล้วถ้าอีกหน่อยเราต้องอยู่คนเดียวใครจะมาช่วยเราถ้าหากเราไม่ฝึกแต่มันหาอุปกรณ์ไม่ได้ค่ะและอีกอย่างหนึ่งมันใช้ไม่เป็นด้วยอ่ะ
อืม ใช่ไหมครับ ใช่และที่สำคัญเนี่ยปัญหาอีกอย่างหนึ่งเลยคือบางคนเนี่ยมีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายเลยนะแต่เป็นไงรู้ไหม
ค่ะ ยังไงคะ
เวลาจะถึงเวลาที่จะต้องใช้ทั้งทีเนี่ยนะครับมัน หยิบจับเอามาใช้ไม่ถูก พอมันไม่ถูกไม่เหมาะกับขนาดของน็อตหรือว่าของเกลียวนะครับหรืออุปกรณ์ที่คุณต้องการซ่อมแซมเนี่ยมันก็ไม่สามารถใช้ได้ที่สำคั่ญนี่ผมเองเลย
อืม ใช อะไรคะพี่เอก
ประแจขึ้นสนิม
โอ้โห
ซื้อมานานมากและเก็บไว้นานมากขึ้นสนิมเลย
ไม่มีประโยชน์ ใช่ไม่มีประโยชน์แล้วบางทีเวลาเราไปไหนมาไหนนะ อย่างสมมติว่าโอเค อยากจะไปซ่อมให้ที่บ้านเพื่อน
เออ
เราจำเป็นต้องแบกกระเป๋าใหญ่ๆคุณผู้ชม ซึ่งมัน
ใช่
ซึ่งมันหนักมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าไม่เรื่องเป็นเรื่องที่ไม่โอเค มันจะดีกว่าไหมถ้าหากเรามีอุปกรณ์แค่ชิ้นเดียว แต่สามารถทำได้ทั้งหมดเลย
ใช่แล้วละครับซึ่งอุปกรณ์ที่เราพูดถึงอยู่นี้นั่นก็คือนี่เอง
ว้าว
WOW Wrench นะครับผมซึ่งซึ่ง WOW Wrench เนี่ยนะครับเป็นอุปกรณ์นะครับที่คุณสามารถจะใช้ซ่อมนะจะเป็นเกลียวนะฮะจะเป็นสามเหลี่ยมนะครับจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับจะเป็นหกเหลี่ยมจะเป็น
ค่ะ
ring bolt จะเป็นเขาเรียกว่า crank bolt นะฮะทุกอย่างครับสามารถซ่อมได้หมดเลยเพราะว่า
แครงโบ สุดยอดมาก
ลักษณะเนี่ยถูกออกแบบมานะครับผมให้เป็นอุปกรณ์อเนกประสงค์หนึ่งเดียวสามารถซ่อมแซมได้ทุกประเภทครับ
อืม ว้าว wrench จริงๆเลยนะคะ แล้วมากไปกว่านั้นคุณผู้ชมนอกจากหัวแต่ละชนิดแล้วนะ
อืม
ขนาดก็สามารถปรับได้เหมือนกันค่ะ เป็นการปรับแบบ automatic ด้วยนะคะ เพราะว่าเราสามารถรองรับได้ทุกขนาดทุกไซส์ตั้งแต่ เก้า มิลลิเมตรจนถึง สามสิบหก มิลลิเมตร เพราะฉะนั้น ว้าว wrench จริงๆค่ะ
ใช่ คือพูดง่ายๆเลยนะครับคุณผู้ชมว่าหัวน็อตเนี่ยจะตั้งแต่ เก้ามิลลิเมตรขนาดเล็กๆไปจนถึงขนาดใหญ่ก็คือ สามสิบหกมิลลิเมตรเนี่ยสามารถ
ค่ะ
รองรับนะครับผมการทำงานของ WOW Wrench เนี่ยได้หมดเลย
สุดยอดมากๆเลย เพราะฉะนั้นนะคะ
อ่า
สาวๆ คนไหนที่รู้สึกว่างานช่างเป็นงานยาก บอกเลยว่าจังหวะนี้คุณสามารถทำได้
ที่สำคัญนะครับผมเผาครับถ้าจะมีอุปกรณ์นะฮะที่สามารถซ่อมแซมได้หมดทุกอย่างแบบนี้เนี่ยผมว่าต้องเสียเงินเป็นหมื่นนะในการที่จะซื้ออุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยนะครับมาไว้ด้วยกันแต่คุณเชื่อไหมครับว่าสำหรับ WOW Wrench เนี่ยนะครับต้องเสียเป็นหมื่นหรือเปล่าเนาะ
ค่ะ เป็นหมื่นเลยเหรอ ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นหมื่นและที่สำคัญนะคะ
จริงเหรอ
ต้องบอกว่า made in Korea ค่ะ
ครับ
ผลิตจากเกาหลีนะคะ รวมไปถึงวัตถุดิบต่างๆ คุณภาพการใช้งานเยี่ยมยอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมไม่ต้องบินไปไกลถึงเกาหลีนะเพราะถ้าหากคุณบินไปเกาหลีเนี่ย
อืม
เสียค่าที่พัก
ใช่
เสียค่าตั๋วเครื่องบินต้องไปตามหาร้านแล้วราคาไม่ถูกอย่างนี้
อืม
พอพูดว่าราคาถูกอยากรู้ไหมว่าเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ WOW Wrench ตัวนี้
ราคาของเรา นี่เลยค่ะ เพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นคุณผู้ชม
โอ้
Make in Korea นะคะ ไม่จำเป็นต้องซื้อตั๋ว ไม่ต้องบินไปถึงเกาหลี ซื้อได้ที่บ้านตอนนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
เอาล่ะ
ทุกขนาดจัดการได้ อันนี้อันเดียวโอเค ถึง สามสิบหก มิลลิเมตร ไม่ว่าจะเป็นขนาดเท่าไหร่ เพียงแค่ไหนก็สามารถปรับได้แบบอัตโนมัติ แค่นำไปใช้ไม่ว่าจะเป็นเกลียวหรือน็อตขนาดไหน คุณสามารถทำได้ตามต้องการถ้าจะเป็นท่อกลมก็ไม่มีปัญหาเข้าออกได้สบายๆหนักเพียง เจ็ดร้อยสามสิบ กรัม ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ใช้ได้แบบเบาสบายมือค่ะ
ว้าวข้อหนึ่งทุกขนาดจัดการได้หนึ่งเดียวอันนี้โอเคเพียงแค่นำไปใช้ก็สามารถปรับขนาดได้อัตโนมัติลักษณะเป็นฟันเลื่อยไม่ว่าจะเป็นสลักเกลียวหรือน็อตแบบไหนก็ล็อกได้แน่นว้าวข้อสองไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนหนึ่งเดียวอันนี้โอเค ไม่ว่าจะเป็นเกลียวหรือน็อตแบบไหนก็สามารถขันเข้าขันออกได้ตามต้องการไม่ว่าจะเป็นท่อกลมๆก็ไม่มีปัญหาขันเข้าขันออกได้ว้าวข้อสามไม่ว่าจะเป็นที่ไหนหนึ่งเดียวอันนี้โอเคใช้ซ่อมก๊อกน้ำท่อน้ำใต้ซิงค์วาล์วทุกชนิด ใช้ซ่อมจักรยานก็โอเค ว้าวข้อสี่องค์ประกอบที่แข็งแรงยึดติดแน่น ประกอบด้วยโครเมียมและวาเนเดียมโลหะผสมที่ไม่เกิดสนิมล็อกแน่นถึงให้คนหนุ่มใช้ประแจโหนกับบ่าก็ไม่สะทกสะท้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ Made in Korea ว้าวว้าวว้าว Wrench WOW Wrench เก้ามิลลิเมตรถึง สามสิบหกมิลลิเมตรทุกขนาดเพียงหนึ่งเดียวในราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท โทรหาเราได้เลยตอนนี้ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศ
คุณภาพเลยนะครับผมของ WOW Wrench ตัวนี้เพียงแค่หนึ่งเดียวนะครับ อย่าลืมนะครับว่ามียางอยู่ตรงกลาง
อืมค่ะ
สะดวกในการจับจะเป็นผู้หญิงหรือว่าจะเป็นผู้ชายก็สามารถใช้งานได้สบายมือ
ถูกต้อง
นี่นะครับแล้วก็ตัวที่ใช้ในการขันหรือว่าไขเนี่ยนะครับก็จะเป็นเกลียว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจะเป็นน็อตขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่สามารถที่จะขันได้หมดเลย
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมหกเหลี่ยม
อืม
จะเป็น ring bolt นะครับจะเป็น crank bolt นะครับสามารถที่จะใช้ได้หมดด้วยเหมือนกัน
รวมไปถึงท่อต่างๆด้วยนะคุณผู้ชม บางคนบอกว่า อ้าว คุณมาทดลองกับท่อสแตนเลส แต่บ้านฉันเนี่ยเป็นท่อแบบพลาสติกเป็น พี วีซีสามารถใช้ได้ไหม
ได้ไหม
สามารถใช้ได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นท่ออะไรก็แล้วแต่
โอ้
น็อตหัวแบบไหนอะไรก็แล้วแต่ใช้ได้ทุกอย่าง เพียงแค่
ครับ
WOW Wrench อันเดียวเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญ
อืม
นี่เลยเราสามารถรองรับขนาดค่ะคุณผู้ชมค่ะตั้งแต่ไซส์เล็กสุดนะคะ
ครับ
คือ เก้ามิลลิเมตรนะ จนถึงใหญ่สุดปั๊บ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 นี่ สามสิบหก นะคะสามสิบหก
อืม
มิลลิเมตรเลยทีเดียวค่ะ
ครับเอาล่ะทีนี้เนี่ยครบถ้วนขนาดนี้ราคาล่ะคุณผู้ชมอยากจะทราบไปแล้วล่ะครับ
อืม อยากจะรู้ใช่ไหม คือต้องบอกว่าสำหรับ WOW Wrench นะคะมาจากเกาหลี
อืม อืม
Make in เกาหลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะมาจาก
ครับ
Korea เลย ถ้าคุณจะไปซื้อที่เกาหลีเนี่ย หนึ่งเลยบินไปตั๋วเครื่องบินนะ
แพง
โรงแรมอีกไปตามหาร้านอีกไปต่อราคา ซึ่งไม่ได้ราคานี้อย่างแน่นอน
ครับ
อุ้ยตาย พอพูดว่าราคานี้แสดงว่าถูกมาก
เท่าไหร่ครับ
ถ้าอยากจะรู้แล้วนะคะ ของเกาหลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณผู้ชม
เนี่ยเหรอเก้าร้อยเก้าสิบบาททั้งหมดแบบนี้เนี่ยนะฮะเอามาไว้ที่บ้านผมว่าหลักหมื่นอะเพราะบางอันเนี่ยนะครับราคาเนี่ยก็เป็นพันแล้วนะฮะ
ใช่ ค่ะ จริง ค่ะ
และถ้าซื้อเป็นสิบ สิบชิ้นแบบนี้นี่หลักหมื่นแน่นอนแต่ถ้าคุณมี WOW Wrench ตัวนี้ตัวเดียวคุณไม่ต้องเสียเป็นหมื่นเสียเงินเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นแล้วยังได้เขาเรียกว่าคุณสมบัติของการซ่อมแซมนะครับไม่ว่าจะเป็นซ่อมแซมอะไรเนี่ยแบบครบถ้วนด้วยด้วยตัว
อือฮึ ใช่
WOW Wrench นี้เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าช้าโทรเข้ามาเลยชนหัวเซโย
ช่วงนาเซโย
WOW Wrench เก้ามิลลิเมตร ถึง สามสิบหกมิลลิเมตร ทุกขนาดเพียงหนึ่งเดียวในราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท โทรหาเราได้เลยตอนนี้ 02 314 0100 ค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศ